สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok ทู home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้ผมมาในหมวดของลำโพงขนาดตั้งโต๊ะที่มันตั้งอยู่ในแบบว่าหรูหราอะไรประมาณนี้แบบตั้งบนโต๊ะที่มันเป็นโต๊ะทำงานอะไรประมาณนี้หรือว่าจะตั้งในห้องน้ำก็ได้ ผมอยากจะแนะนำตัวนี้นะครับ Music D.J D หนึ่งสองแปด นะครับก็คือหน้าตาแบบนี้ นี่คือหน้าตาของเขานะครับ ผมเหมือนอ่าระเบิด ซี โฟร์ เลยนะฮะเท่มากๆสำหรับตัวนี้นะครับ เหมือนเป็นแคปซูลนะครับผมสำหรับในตัวกล่องกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวกล่องนี่คือในส่วนของด้านหน้าก็จะอ่าไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรนะครับ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างกล่องนะครับจะเป็นในส่วนของเสียงนะครับ ในส่วนของกำลังแล้วก็ในส่วนของขนาดด้วยสำหรับตรงนี้นะครับ ผมว่าเราไปดูด้านในกันดีกว่า ผมอยากเห็นแล้ว ซึ่งตัวนี้ผมนำมาให้ดูถึงสามสีด้วยกัน มาดูกันว่าแต่ละสีมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร มาชมกันเลยครับอ่า ยอยอชอ แต่ทำดีนะ Music D.J ตัวนี้ เหมือน เจ บี แอล เลย เฮ้ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า Music D.J D หนึ่งสองแปด นะครับ ผม D หนึ่งสองแปด นะฮะ ง่ายๆเลยตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับว่ามีสามสีแต่ว่าผมหยิบมานะครับผิดสีนะครับ จริงๆในตลาดเนี่ยมีหลายสีมากๆเลยนะครับ อย่างต่ำเนี่ย ประมาณห้าสีนะครับ ผมนี่คือแบบว่าเลือกได้เลยตามใจชอบอยากจะได้สีไหนนะครับผมและที่ผมนำมารีวิวให้ดูก็จะเป็นสองสีคือสีทองนะครับ เป็นทองเข้มเลยนะครับ ดูเหลืองอร่ามากๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นแดงสดๆเลยเหมือนเชอร์รี่เลยนะครับ ตัวนี้ สิ่งที่เขามีมาให้เลยอันดับแรกนะครับ ผมนี่นะครับคือ Micro ยู เอส บี และก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาเปิดเพลงนั่นเองนะครับ ผมจะให้ดูนะครับในส่วนของวัสดุกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของวัสดุนะครับ ตัวนี้ถือว่าทำมาดีมากสำหรับ Music D.J ตัวนี้ผมยกนิ้วให้เลยนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของเขาในส่วนของด้านหน้าที่จะมีเสียงขับออกมาจะมีลำโพงประมาณสองดอกอยู่ตรงนี้นะครับสองดอกใหญ่ๆเลยนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ และในส่วนของอ่าด้านล่างก็จะมียางนะครับ เพื่อเราเอาไว้ตั้งแบบนี้ ถ้าเอาตั้งอย่างนี้หมุนนะครับ ตกโต๊ะนะฮะ <laughs> ตกโต๊ะเนี่ยพังนะครับ ไม่เอานะฮะ ตั้งให้มันเนี่ยนะครับถูกถูกหลักแบบนี้ และในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เหมือนจะเป็นหนังเฉยๆนะครับเอ้ยเป็นยางนะครับไม่ใช่หนังนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับวัสดุของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกบวกกับไฟเบอร์นะครับผมเนี่ยนะฮะผมลูบเนี่ยรู้สึกว่าจะหนึบมือมากๆเลยตัวนี้นะครับเป็นไฟเบอร์เป็นยาง feel ประมาณนั้นนะครับนี่นะฮะซึ่งเป็นยางแบบด้านๆเลยนะครับสัมผัสดูนี่ก็ใช้ได้ในส่วนข้างๆด้วยนะครับก็จะมีอ่านี่นะครับโลโก้ Music D.J อยู่ข้างๆแบบนี้นะครับถือว่า work มากๆเลยในส่วนของปุ่มนะครับเนี่ยผมจะอธิบายปุ่มให้ฟังนะครับเนี่ยดูปุ่มกันชัดๆนะครับในส่วนของปุ่มเนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น volume นะครับต่อมานะครับการปรับโหมดต่างๆกด next กดหยุดนะครับกด stop นะครับมีหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยกด pause กด play P and P นะครับมีบอกตรงนี้นะครับสีแดงเหมือนกันนะครับอุปกรณ์ชนิดนี้ถือว่าใช้ง่ายมากๆนะครับผมแนะนำเลยสำหรับใครที่จะเอาไปตั้งโต๊ะเท่ๆแบบเบื่อฟังเพลงดีกว่าเนี่ยสเตอร์สองตัวตึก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 อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับการฟังเสียงนะครับตัวนี้นะครับ รับเสียงได้ตั้งแต่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์เสียงจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับเรามาอยู่ในช่วงของการฟังเสียงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงของเจ้า Music D.J D-128 ตัวเนี้ยมันจะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ขนาดแค่นี้เสียงยังขนาดนี้ สำคัญคือดูตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ โอ้โห มันบึ๊บบึ๊บมันเท่สุดๆไปเลยนะฮะ สุดยอดใช่ไหมครับ วู้ นี่คือในส่วนของการฟังเสียงนะครับตัวนี้รับเสียงได้ตั้งแต่ สามสิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับผมสายเนี่ยยาวอยู่ที่ สิบ เมตรเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่สายสำหรับระยะห่างนะครับเจ้าตัวนี้นะครับระยะห่างได้ถึง สิบ เมตรเลยสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้เชื่อมต่อนะครับผมเราก็ห่างกันได้อยู่ที่ สิบ เมตร ก็ถือว่ายาวมากๆห่างกันมากๆเลยนะครับกำลังขับตัวนี้อยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับผมรูปแบบการใช้ไฟใช้รูปแบบไฟ ดี ซี ห้า โวลต์นะครับก็คือในการชาร์จเข้ามาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ดี ซี ห้า โวลต์คืออะไรก็ไปศึกษากันเอานะครับผมในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับแล้วมาระวังกันด้วยเวลาใช้งานนะครับนี่แหละฮะคือหน้าตาของเขานะครับผมผมอยากจะบอกเลยว่าใครๆก็อยากจะได้เจ้าตัวนี้มาครอบครองเพราะมันเท่มากๆเลยนะครับผมดูผมยังอยากได้เลยนะครับลิงก์สินค้าเนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลยสำหรับเจ้า Music D.J D-128 เนี่ย เข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับข้อมูลว่ามันเป็นอย่างไรให้มันดีไหมโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยสอบถามกันได้ทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับหมวดดนตรีที่เปิดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมกันนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับใครสนใจกีตาร์หรือว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่ากลองเบสอะไรพวกนี้เข้าไป เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ เพราะว่ามีหลายช่องทางให้เลือกมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องโค้ดส่วนลดด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องโค้ดส่วนลดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้กด subscribe ด้วยตรงนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ